สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่เพื่อนๆน้องๆทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ ดุนดุนดันนะคะ กับนะคะการสำรวจ location นะคะเผื่อท่านใดนะคะว่างสะดวกนะคะ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ หรือบางท่านมีงานทำก็แล้วแต่นะคะ แอบเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ทำงานส่วนตัวไปได้เลยนะคะ ก็มาดูโรกลางวันกันนะคะ ช่วงระยะเวลานะคะที่ อ่าเขาเรียกอะไรที่ยังไม่มืดหนูอยากให้ทุกคนนะคะได้เห็นกับบรรยากาศนะคะ การสำรวจ location ในยามที่มีแสงสว่างในยามที่ยังไม่มืดนะคะ ก็ท่านใดว่างนะคะ ก็เข้ามานะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเข้ามาดูนะคะ location ยามมีแสงก็ได้นะคะว่า ช่วงมีแสงสว่างเนี่ยมันจะแตกต่างกับช่วงกลางคืนหรือเปล่า เราลองมาดูบรรยากาศกลางวัน บรรยากาศยามเที่ยงนะคะ ทุกคนคะก็เป็น location ใหม่นะทุกคนคะ location ใหม่ มาดู location ใหม่กันเนาะ เป็นการ survey location นะคะ ทุกคนคะ ฮะ ก็เผื่อแม่แม่บางท่านนะคะ แบบเคยดูแบบเฮ้ยกลางวันนะผี มีผีผีหลอกบ้างนะคะ ความหลอนความน่ากลัวบ้างนะคะ แม่ลองมาดูแบบกลางวันไปก่อนนะคะเผื่อบางท่านบอกกลางคืนน่ากลัว ไม่กล้าดูกลางคืน มาดูกลางวันก่อนก็ได้เนาะ เพื่อนะคะ บางท่านอยากชอบแบบบรรยากาศเรียวๆนะคะ ช่วงเวลากลางวันนะคะ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ของของความหลอนนะคะ ของเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นอีกอีกอีกแนวของสายมูเตลูแม่ คนอื่นเขามูเตลูแบบอื่น แต่หนูมูเตลูบ้านร้างจ้ะ ลองมาดูอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรสได้นะ ลองมาดูเนาะ ซึ่งหนูไม่เคยเข้านะแม่นะหนูเจอหนูก็เข้าเลยและยังไม่ได้สอบถามใครเลยนะแม่นะ บ้านร้างเนาะข้างหลัง ข้างหลังเป็นน้ำ นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่พี่เพื่อนๆนะคะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกท่านเลยนะคะก็เที่ยงแล้วอย่าลืมทานข้าวนะคะทานข้าวด้วยได้เปิดดูไลฟ์สดได้นะแม่นะ สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะ เป็นบ้านร้างนะคะเป็นบ้านร้างเป็นบ้านสองชั้นนะคะด้านล่างนะคะจะเป็นปูนด้านบนเป็นไม้ นะคะแล้วก็ หนูเองนะคะไม่เคยเดินเข้ามาก้าวแรกของหนูที่เดินเข้ามาก้าวพร้อมกับทุกท่านที่ได้เห็นเหมือนกันนะคะไม่เคยเข้ามาก่อนหน้านี้แต่หลังจากที่เราสำรวจแล้วเราจะรอมาพิสูจน์นะคะเพราะฉะนั้นก้าวไปด้วยกันก่อนเนาะแม่นะ เฮ้ย ทุกคนจะได้ยินนะคะเสียงรถไถนะคะเนื่องจากด้านหลังนะคะเป็นบึงนะคะแล้วถัดบึงไปก็เป็นนาทุ่งนานะคะมีไร่มีนาชาวบ้านเขาก็มาทำนาทำไร่ปกติเนี่ยแหละค่ะแล้ว คุณลุงที่ทำทำนาด้านหลังเนี่ยนะคะและด้านข้างๆเนี่ยแกบอกว่านะคะ ช่วงที่แกเนี่ย เดี๋ยว โอ๊ยทุกคนหนูขอโทษนะหนูไม่สบาย โอ๊ย ก็ทุกคนคะช่วงที่เขาขับรถเนี่ยนะคะมาทำนามาไถนานะคะเขาบอกว่าพบเห็นนะคะพบเจอคนยืนอยู่บนบ้าน เขา ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นเขาทำนาอยู่ตรงนั้นนะคะสิ่งที่เขาเห็นนั้นนะเป็นคนหรือผี นะคะ หนูก็เลยบอกเขาไม่งั้นเดี๋ยวหนูเข้ามาสำรวจให้ จะได้รู้ นะคะมาสำรวจก่อนถ้ากลางวันไม่มีกลางคืนเดี๋ยวหนูมาพิสูจน์ให้ ว่าสิ่งที่คุณลุงเห็นนะมันคนหรือผี เขาบอกเห็นนะคะเดินวนเวียนอยู่บนบ้าน มีใครอยู่ไหมคะ มีห้องซับซ้อนด้วยนะ นะคนนะ ถ้ามีอยู่นะคะสื่อสารได้นะอุ้ยไม่ใช่หนูลืมเฮ้ย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไม่เอาไม่ถ้าอยู่ส่งเสียงได้นะคะหนูจะได้ออก วันนี้นะคะหนูต้องขอบคุณนะคะคุณแม่สุนันทาด้วยนะคะที่นะคะเห็นบอกจะส่งของดีมาให้หนูไม่รู้ว่าส่งอะไรก็รู้นะคะคร่าวๆว่าส่งเป็นพระนะคะขอบคุณคุณแม่สุนันทาเนาะหนูขอบคุณเบื้องต้นไว้ก่อนเดี๋ยว สวัสดีค่ะ เหมือนบนบ้านเสียงดังนะเดี๋ยวนะดูตรงนี้ก่อน เอาไฟไม่มีอุ้ยทุกคนหนูลืมหนูก็หันกระบอกไฟฉายแต่ลืมว่าตัวเองไม่ได้ใส่ไฟไว้ หมุนเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนกระบอกไฟฉายอย่างดีเลยค่ะแต่ไม่มีไฟ อ๋อเอาไปห้องอื่นไปห้องอื่น ขออนุญาตสำรวจนะคะ ถ้ามีใครมีคนบอกเนอะ จะได้ออกค่ะ นะ ทุกคน อันดับแรกนะคะหนูได้กลิ่นเลย กลิ่นสาบของบ้านเก่า แล้วหนูมาจับพิรุธอะไรได้รู้ป่ะทุกคน ทุกคนคะด้านบนเป็นบ้านเก่าไม้เก่า แต่เขามาต่อเติมข้างล่าง เฮ้ย ด้านล่างนะคะด้านล่างเป็นใหม่นะคะเป็นปูนที่ทำเพิ่งมาใหม่แสดงว่าก่อนหน้านี้นะคะ หนูสันนิษฐานนะทุกคนขาไม่ต้องเชื่อนะ หนูสมมุติฐานนะคะหรือตั้งสันนิษฐานว่าบ้านนี้เป็นบ้านพื้นโล่งใต้ถุนยกใต้ถุน ซึ่งเรียกว่าไม่มีใต้ถุนทุกคนขาเป็นบ้านไม้เก่าแน่เลยเนี่ยทุกคน ที่ข้างล่างโล่งๆเป็นเสาโล่งๆ แล้วคนที่มาซื้อหรือมาอยู่ใหม่ ทำการนะคะทำการต่อเติมนะคะ ห้องขึ้นมาจากใต้ถุน เพราะมันใหม่แต่ไม้เนี่ยมันเก่า และกลิ่นคาวไม้มันแรง หนูตั้งสันนิษฐานไว้นะ คน เนี่ยพอเดินเข้ามาตรงนี้กลิ่นหึบเลย เนี่ย ทุกคนคะมันเป็นมามันเป็นบ้านเก่านะเนี่ย แต่เขาเอามามาเขาเรียกอะไรนะ มาโมดิฟายมาทำมาค่ะ มีใครไหมคะ ถ้ามี ก็บอกมี ถ้าไม่มี ก็บอกไม่มีได้นะคะ เออว่า เดี๋ยว เดี๋ยวนั่งใครอยู่ เสียงบนบ้าน มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ย กลิ่นอันดับแรกนะคะหนูเป็นคนที่ขึ้นบ้านไม้บ่อยมากนะคะบ้านร้าง บ้านไม้เนี่ยหนูจะเป็น location หนูส่วนมากจะเป็นบ้านไม้ แล้วแต่ละบ้านนะคะ กลิ่นอ่ะมันไม่เหมือนกันทุกคน มันจะมีความแตกต่างนะคะกลิ่นของบ้านเนี่ย โอ้ เดี๋ยว ขออนุญาตขึ้นบ้านนะคะ กลิ่นนี้นะคะมันเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง มันไม่ใช่กลิ่น มันเป็นกลิ่นสาบสางของบ้านไม้เก่าอะ แต่หนูเชื่อนะคะว่าบ้านเนี้ยไม้เก่าต้องเอามาเป็นไม้บ้านเก่ามาทำเนี่ย อุ้ย นี่มีรูปด้วยทุกคนมีอัลบั้มรูปด้วยอ่ะ ผมขอไม่ไม่จับของเขานะคะเออไม่ใช่ไม่จับจับไปแล้วด้วยบอกไม่จับก็ไม่ได้ หนูหนูขอไม่ไม่ ไม่เปิดรูปมีอัลบั้มรูปด้วย ทุกคนหนูว่ากลางคืนเอาเรื่องนะเนี่ยร้อนอยู่นะ โอ้ย สิ ขออนุญาตขึ้นนะคะ กลิ่นแรงมากนะคะกลิ่นแรงมาก มีโอ้โหทุกคนมีรูป โอ้ยาเยอะเลยอะนะ เฮ้ยมีเป๋าตังค์ด้วย โอ้ยมีรูปด้วยทุกคนค่ะมีรูปอยู่ในเป๋าตังค์นี่มีรูปนี่ด้วยหนูปิดไว้นี่มีรูปด้วย อันนี้เป็นโกศอัฐิแตก ทุกคนคะหนูเจอที่เป็นโกศ นี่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  เป็นโกศอัฐินะคะแต่ว่ามันทำไมมันแตกและฐานไปไหนก็ไม่รู้ ไปไปเดี๋ยวดูต่อ เฮ้ย จะอ้วกกันเนี่ย เดี๋ยว คนคะข้าวของถูกรื้อค้น หรือเกิดอะไรขึ้นหนูไม่ทราบนะ มันกระจัดกระจายหมดเลยอะค่ะ เนี่ย มีใครอยู่ไหมคะอุ้ยหมอนมีคราบมีคราบน้ำแดง ขวางทางเข้าอ่ะ ทุกคน ให้ดูนู่นก่อนนะคะตรงผ้านั่นน่ะ เนี่ย มีร่องรอยเหมือนคราบน้ำแดงนะคะหรือคราบเปื้อนอะไรก็ไม่รู้น่ะ ไม่รู้ไม่ทราบนะคะแต่ว่ามันเป็นคราบ ที่มันเป็นคราบเหมือนคราบน้ำแดงหรือคราบ คราบน้ำแดงที่ฝังมานานจนกลายเป็นสีออกคล้ำๆดำๆอะค่ะ หนูผ่านมา location เนี่ยหนูพยายามนะ สังเกตร่องรอยนะ ว่า มันเป็นคราบอะไร อุ้ยแม่ร่วงอุ้ยไม่ใช่คุณพระขอโทษขอโทษขอโทษ เพื่อนจะร่วง คุณพระคุณพระ โอ้ยอะไรวะนะเต็มบ้านเลย ทุกคน พื้นนะคะมันอัดแน่นไปด้วยข้าวของที่กระจัดกระจายนะ มีใครอยู่ไหมคะ อืม กลิ่นเหม็นมากหนูอุดจมูกก่อน อืม อือ ทุกคนคะ สวัสดีค่ะ หนูขออนุญาตนะคะ คนกลิ่นมาฮึบเลยอะ มีรูปอุ้ยทุกคนนู่นนู่นนู่น ทุกคนคะมีรูปคนเสียชีวิตด้วยค่ะแต่มันแตกนะนี่ให้ดู อยู่ตรงนี้ค่ะ บานนี้เลยค่ะ เหมือนเป็นการเหมือนภาพกระจกมันแตกแล้วรูปเริ่มมัน มันลุ่ยพับไปหมดแล้วอะค่ะอยู่นั่นเนี่ยเนี่ยหนูไม่ได้เดินเข้าไปนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นรูปมรณะอะค่ะ อยู่นี่เลย อุ้ยขี้นกเต็มเลย ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเชื่อไหมคะกลางวันเนี่ยทุกคนเห็นนะคะมูลนกแค่ไหนกลางคืนนะฟุ้งมาก นะคะเนี่ยหนูให้ดูเลย มันมีแต่ฝุ่น มีแต่เขาเรียกอะไรเชื้อโรคนะคะถ้าถ้ามองในในด้านสุขอนามัยนะแม่นะ มันน่ากลัวกว่าผีนะแม่นะเชื้อโรคเนี่ย เฮ้ยมีหลายโรคเลยเฮ้ย กระดูกเขาต้อง หืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนคะ ตะกี้หนูเห็นรีโมท ตะกี้หนูเห็นรีโมทในตู้มันหล่นลงมาเองค่ะ โอ้ เดี๋ยวที่นี่เกิดอะไรวะเนี่ย ตะกี้เนี่ย เนี่ยรีโมทอันนี้อันนี้ เนี่ย เนี่ยทุกคนรีโมทอันเนี้ย เนี่ย มันหล่นลงมาเองอะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ คุณตาคุณยายจ๋าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ผีปู่ผีย่าจ๋า หนูแค่มาสำรวจมาเยี่ยมมาชมมาเที่ยวมาหา ส่วนมาพิสูจน์กลางคืนนะจ๊ะไม่ใช่ตอนนี้ เฮ้ย หนูยังไม่พร้อมตอนนี้จ้ะ ทุกคน คือ มันรู้สึกเหมือนเขาพยายามจะสื่อสาร เขาอยากให้เรามาพิสูจน์แล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ตะกี้ ตะกี้หนูวางรีโมทไว้ตรงนี้มันหายไปไหนอะ เฮ้ย หนูวางรีโมทแบบตะกี้เนี้ยค่ะ มันหายไปไหนวะ หลังตู้ไหม เอาละ โอ้ย เสียง มีใครอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงใครเดินอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกลัวจังเลยจังเลย ทุกคนคะหนูรู้สึกนะคะว่าที่เนี่ยมันยังมีอะไรนะคะ ให้เรา สัมผัส พิสูจน์ แล้วตอนแรกอะ เฮ้ย มันมายังไงอะ เฮ้ยลงดีวะ ทำท่าเขาจะจะไปเหมือนเขา ทุกคน หนูว่าที่นี่เขาต้องเขา เหมือนเขาอยากจะสื่อสารอะ ก็ จริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวอุ้ยแม่ล่วงแม่ล่วง ขอโทษขอโทษหนูขอโทษทุกคน อันนี้อันนี้เหมือนจะผุผุทุกคนคะ ทุกคนหนูว่าที่นี่เอาเรื่องอยู่นี่นี่แล้วหนูให้ดูอะไรรู้ไหมทุกคนคะ นี่ หนูให้ดูโกดอัฐิเขานี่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 มันแตกอยู่เนี่ยแต่หนูไม่รู้เนี่ยหัวเห็นไหมคะมีโกดมีมีที่ครอบ แต่หนูไม่รู้กระดูกอยู่ไหน แล้วที่พื้นมีมียาร่วงให้เต็มไปหมดเลยค่ะ เฮ้ย ลองออกออกก่อนออกก่อนทุกคน เมียวอะกลางวันค่ะมันรู้สึกขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย แล้วถ้าเป็นกลางคืนล่ะ จะหลอนแค่ไหนอะทุกคนคะ โอ้ทุกคน ไปไปก่อนไปก่อน นี่หนูมาสำรวจนะคะสำรวจเรียกน้ำย่อยนะคะหรือน้ำจิ้มก็ได้ เดี๋ยวส่วนมาพิสูจน์นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่อีกทีในวันที่เราจับมาพิสูจน์เราจะได้รู้ว่าที่นี่นะคะดวงจิตดวงวิญญาณ เขายังวนเวียนอยู่ และยืนตรงหน้าต่างตรงนั้นอะที่ลุงเขาทำนาบอกอะจริงไหม ว่า ว่า ว่าเขาไม่รู้ว่าใครยืนอยู่นะคะบางครั้งเห็นเป็นผู้หญิงเห็นเป็นคนแก่ยืนเนี่ยแล้วนั่งตรงขอบหน้าต่างเนี่ย แกมากลางคืนแกพบเจอบ่อยมาก ไปไป นะ กินก็ลอง โอ้ย ดูดิกินมันมากอ่ะ โอ้ ห้องอะไรวะ ไม่กล้าไปเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงบนบ้าน คนเสียงบนบ้าน เสียงก็แก๊กอยู่บนบ้านนะคะ ขอโทษนะคะผีปู่ผีย่าผีตาผียายผีเจ้าที่เจ้าทางนะคะผีบ้านผีเรือนที่นี่หนูขออนุญาตมาสำรวจเท่านั้น หนูยังไม่ได้มาพิสูจน์หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าหนูล่วงเกินไปหนูขอโทษนะคะเดี๋ยวเดี๋ยววันที่หนูมาพิสูจน์นะคะค่อยปรากฏให้ทุกคนเห็นก็ได้ ตอนนี้หนูยังไม่พร้อมค่ะ เฮ้ยทุกคนจริงๆนะเนี่ย ไปไป อีกรอบ ทุกคนคะ เดี๋ยว วันนี้นะคะขอนะคะสำรวจเพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวหนูจะไปสำรวจ location ไหนอีกนะคะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะติดตามไว้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะสองร้อยกว่าท่านร้อยกว่าท่านก็มีขอบคุณจริงๆนะคะและเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะค่ำนี้จะมีไลฟ์หรือเปล่าเดี๋ยวหนู บอกอีกทีนะคะตอนนี้หนูขอหาโรและสำรวจสะสมโรก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบอุ้ย ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ กลิ่นเหม็นมากเลยค่ะ